สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางเอามาฝากอีกแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่มุมขวาด้านบนของคลิปด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆในงวดต่อไป แล้วก็ตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะ ตอนนี้ใครที่มองหาลอตเตอรี่อยู่นะคะ รีบเลยนะ ตอนนี้ราคา บอกเลยนะคะว่าราคาแพงมากนะ <laughs> แพงมาก แพงขนาดไหนนะ แค่ข้ามคืนเองนะคะ ราคาปรับปุ๊บปั๊บเลยนะคะ แต่แต่ว่าตอนนี้นะคะ เลขนี้ดังมากดังที่สุดเลยนะคะ ถ้าดังขนาดนี้ไม่ออกก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนาะงวดที่แล้วยังดังขนาดหนักเลยยังออกนะอ่ะ ตอนนี้นะคะใครที่ ต้องการลอตเตอรี่นะรีบไปหาซื้อเอาไว้เลยนะคะอ่าแล้วก็นะคะวันนี้ใครที่มองหาเลขเด็ดอยู่นะจ๋าก็จะมีแนวทางเอามาฝากนะคะ นั่นก็คือจะเป็นเลขของ เลขผีบอกพระนะคะ ที่โค้งร้อยศพวังสะพุงนะ มีชุดเน้นๆด้วยนะคะ ผีบอกพระนะ ผีบอกพระนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งชุดนะคะ นั่นก็คือ ชุดของอ่าเลขหลวงปู่เดือนชัยนะคะ ใครที่ รออยู่นะ ใครที่รออยู่ว่างวดนี้หลวงปู่เดือนชัยอ่ะมีแนวทางไหนที่จะเอามาลุ้นโชคกันบ้าง แต่เลขชุดเก่านะ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งทิ้งไปนะคะสำหรับเลขของหลวงปู่เดือนชัยเนาะเพราะว่า เลข ชุดเก่าอ่ะที่ที่ที่ผ่านมานะ ที่เป็นเลขชุดเก่านะคะ ของหลวงปู่เดือนชัยอ่ะ ก็ติดติดไว้นะคะ แต่ถ้าไปชนกับเลขดังชุดไหนก็ลองเอาไปลุ้นดูเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ ชุดของแม่น้ำหนึ่งก็อีกหนึ่งชุดนะ ที่ตอนนี้ให้มาแล้วก็เอาไปหาซื้อหาลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่นะคะ เลขประมูลอาจารย์ภูมิ ซึ่งมันก็จะมีเลขประมูลมามาจากหลายที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขประมูลของเจ๊ฟองเบียร์นะคะเลขประมูลของรัฐบาลนะคะ แต่นะคะชุดนี้นะคะจะเป็นเลขประมูลของอาจารย์ภูมินะคะ ซึ่งงวดที่แล้วอ่ะ ให้มานะคะเก้าแปดแปดเก้าซึ่งเป็นชุดบนเนาะแต่ออกเป็นชุดล่างนะคะ ชุดของอาจารย์ภูมิหนึ่งกันยาแต่ว่างวดนี้นะคะจัดให้มาเป็นชุดแค่สองตัวนะสามตัวไม่ไม่ได้ให้มานะคะ ให้มาเป็นชุดสองตัวนะ ก็จะมีสองแปดกับอ่าแปดเจ็ดนะคะสองชุดเนาะสองแปดกับแปดเจ็ดก็ลองลุ้นดูนะคะ รัฐบาลหางเดียวก็จะเป็นสามหกสี่นะคะ อันเนี้ยจะเป็นเลขชุดรัฐบาลหัวไอหางเดียวเนาะ อ่ะเดี๋ยวต่อมานะคะ ที่จ๋าบอกไว้เนาะว่า ใครที่เป็นแฟนคลับของชุดของคนสุรินทร์นะคะ คนสุรินทร์ก็จัดให้มาเนาะวันนี้ให้มาไวนะอืมปกติให้มา ช้าหน่อยนะคะแต่ว่าจริงหรือปลอมเราไม่รู้นะแต่ว่าเราก็ต้องลองลุ้นดูนะคะจริงหรือปลอมก็รอลุ้นกันดูนะคะชุดของคนสุรินทร์นะคะคนสุรินทร์จัดให้มาเนาะ ชุดสามตัวสี่ชุดนะคะก็จะมีหกห้าสี่ เจ็ดหกเก้า สี่หกเจ็ดแล้วก็สองเก้าหกนะคะหกเก้าห้าหก สี่หกห้าเก้าเนี่ยชุดสองตัวบนนะล่างนะคะก็จะมีแปดสี่ห้าสี่หกห้าสองเก้า แล้วก็เจ็ดเจ็ดเก้าห้าห้าแปดนะก็ค่อนข้างที่จะหลายชุดอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะเอาชุดไหนไปลุ้นนะชอบชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะอันนี้จะเป็นชุดของคนสุรินทร์ อ่ะมาดูลอตเตอรี่ อ่าจ๋าจะบอกว่าไงดีลอตเตอรี่เนาะ ที่เขาบอกว่าดังมากๆเลยในในตอนนี้นะ เลขที่ดังที่สุดนะคะ ใครที่ได้มาแล้วจ๋าก็ดีใจด้วยนะ จ๋ายังไม่ได้เลยยังหาไม่ได้อ่ะอืมไปแผงไหนก็ยังไม่มีแต่ว่าน่าจะเอ่อหาให้ได้อยู่ แต่ว่า <laughs> ราคาจะเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะแต่ว่าที่นะคะเป็นบางที่นะ อ่าเมื่อวานอะเมื่อวานอะเขา confirm มานะคะว่า เขาซื้อมานะ ใบละหนึ่งร้อยบาท เก้าห้าห้าเก้านะเขาเขาก็เลยจัดให้มาอย่าง เก้าห้าก็สี่ใบนะคะสี่ห้าใบหรือว่าห้าเก้าก็สี่ห้าใบนะเขาจัดมาไว้นะคะ ทั้งหมดอ่ะ เขาจัดมาไว้แล้วแต่ว่าเขาซื้อมาเนาะก็อย่างว่านะถ้าเป็นหวยชุดอ่ะเขาจะขายชุดละ อย่างชุดสองใบสามใบเงี้ยชุดละหนึ่งร้อยบาทเออ ชุดละสองร้อยบาทสองใบเนาะอย่างสองใบก็ขายใบละหนึ่งร้อยก็เป็นสองร้อยใช่ไหมอ่าแล้วคราวเนี้ย พอวันเนี้ยเขาซื้อนะ ใบละหนึ่งร้อยใช่ไหม พอเช้าวันต่อมาใบละสองร้อยแค่ข้ามคืนนะคะแค่ข้ามคืนเท่านั้นเขาก็เลยข้องใจว่าเก้าห้าห้าเก้าอ่ะมันดังมาจากไหนทำไมอ่ะอ่าราคาแพงมากนะคะ เก้าห้าห้าเก้านะคะมาจากนะคะเลขดังนายกนะนายกนะคะเลขเนี้ยแล้วก็อีกหนึ่งที่มานั่นก็คือเลขอของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะเก้าห้าห้าเก้าเนาะมันก็เลยกลายเป็นเลขดังดังมากนะ ตอนนี้นะคะ ถ้าถามว่า แม่นมาจากไหนอ่ะก็ต้องยอมเลขอั้นเลขดังนะคะ บอกไว้เลย ดูเพื่อนๆดูเจ้ามือว่าเขาจะจะอั้นเลขไหนนะคะจับเลขนั้นน่ะมาลุ้นแต่ว่ามันก็ใกล้วันเกินทีเนาะลอตเตอรี่ก็หมดแล้วเราก็ไม่มีเวลาจะไปหาเร็วเนาะ อ่ะ ต่อมาเลขของแม่น้ำหนึ่งนะคะชุดของแม่น้ำหนึ่งเองนะคะงวดนี้ให้มานะก็จะเป็นสี่หนึ่งสามนะคะสองตัวสี่หนึ่งหนึ่งสามนะสี่หนึ่งสามนะคะสามตัวเนาะสองตัวก็สี่หนึ่งนะคะกับหนึ่งสามซึ่งถามถามว่าเลขของแม่น้ำหนึ่งอ่ะ ห่างหายไปหลายงวดนะคะที่ไม่เข้านะคะแต่ว่างวดนี้ก็ลองตามดูก่อนนะเผื่อว่างวดนี้อาจจะเข้าก็ได้นะคะอืมมันไม่แน่นะคะอ่ะส่วนเลขของหลวงปู่เดือนชัยนะคะหลวงปู่เดือนชัยนะคะงวดนี้จัดให้มานะ เลขที่ จัดให้มานะคะ จริงๆอ่ะนะคะก็จะมีนะ เจ็ดหกห้านะคะกับเจ็ดหกสี่ เจ็ดหกห้ากับเจ็ดหกสี่นะคะ อ่ะส่วนสองตัวนะคะตัดได้เลยนะคะเจ็ดหกห้าก็หกห้าเจ็ดหกนะคะอ่าเจ็ดห้านะคะเจ็ดหกสี่ก็หกสี่เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดสี่นะคะอันเนี้ยก็คือว่าเราตัดให้คือว่าให้มาสามตัวเราก็ตัดให้เลยนะคะสำหรับชุดของอ่า หลวงปู่เดือนชัยนะคะอย่าลืมนะคะว่า ตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะแล้วก็อีกหนึ่งชุดนั่นก็คือที่จ๋าบอกไว้ว่าเลขผีบอกพระนะคะที่โค้งร้อยศพวังสะพุง คือตัวเลขที่บอกนั่นก็คือแปดหกเจ็ดนะคะกับแปดหกเก้า แปดหกเจ็ดกับแปดหกเก้านะคะหกเจ็ดหกแปดหกเก้า หกเจ็ดหกแปดหกเก้านะคะล่างเน้นๆสี่หกอืม มีชุดเน้นนะคะล่างเน้นๆก็คือเลขสี่หกนั่นเองอันนี้จะเป็นเลขอ่า ผีบอกพระที่โค้งร้อยศพที่วังสะพุงนะลองลุ้นดูก็จะมีวันนี้ก็ที่จะนำมาฝากก็จะมีเลขของแม่น้ำหนึ่งเลขหลวงปู่เดือนชัยนะคะลอตเตอรี่เลขไหนนะคะที่ดังมากที่สุดในตอนนี้แล้วล่ะค่ะพุ่งกระฉูดแค่ข้ามคืนเท่านั้นนะอ่าอันนี้นะคะก็คืออยากฝากเพื่อนๆไว้ส่วนเลขประมูลของอาจารย์ภูมิเองอ่ะ อ่าอันนี้นะเพื่อนๆก็ต้องลองติดตามเอาไว้ดูนะคะงวดที่แล้วให้มาแปดเก้าเก้าแปดเนาะเข้านะคะงวดนี้ก็ลองดูนะคะให้มาสองแปดกับเจ็ดแปดนะคะแล้วก็จะมีรัฐบาลไทยหางเดียวด้วยนะคะก็ไปตรงกันกับเลขผีบอกด้วยนะคะเลขผีบอกอ่ะเน้นๆเนาะสี่หกนะคะสี่หกห้าแปดเนาะแล้วก็ถ้าถามถึงเลขดังตอนนี้ขายแพงก็อย่าลืมนะคะเลขนายกนะแล้วก็เลขของในหลวงรเก้าซึ่งวันที่สิบสามนี้จะเป็นอ่าครบรอบนะคะของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราที่ท่านได้จากไปนะคะสิบสามตุลานะคะอ่าสำหรับวันนี้จ๋าก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและก็ขอฝากไว้นะคะใครที่ต้องการมะขามแช่อิ่มนะคะตอนนี้ก็ อ่า เข้าไปติดตามเพจจ๋าไว้ได้เลยนะคะเพราะว่าทาง YouTube เนาะจ๋าจะปิดคอมเมนต์ไว้นะคะก็ ใครที่อยากสั่งมะขามอยากชิมมะขามแช่อิ่มราคาถูกนะคะเอาไปขายนะได้กำไร ดีงามพระรามแปดเลยนะคะยังไงก็เข้าไปติดตามรอไว้เนาะเพราะถ้ามะขามลงแช่จ๋าจะรีบติดต่อกลับนะคะใครที่เข้ามาสอบถามแล้วถ้าจ๋ามะขามลงแช่ปุ๊บจ๋าจะรีบทักไปหาเพื่อนๆคนที่ได้เข้ามาทัก สอบถามจ๋าเอาไว้ก่อนเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีกันทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ